เจ เจตริน ยกเลิกร่วมงานแถลงข่าวแล้ว จากกระแสข่าวลือคู่รักยุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่าหลายเพจออกมาโพสต์ปริศนาและรวมทั้งเต่าทีวีพูด้วย โดยระบุว่าเป็นคู่รักยุค เก้าสิบ ฝ่ายชายเป็นนักร้องดัง เมียจับได้ว่าสุกกิ๊กรุ่นลูกทำเอาบ้านแตก สุดท้ายลงเอยด้วยการหย่า พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่านิสัยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆ งานนี้ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์กันรัวๆว่าใบ้ขนาดนี้ พร้อมทั้งงานเข้าพุ่งเป้าไปที่เจ้าพ่อแรปยุค เก้าสิบ เจ เจตริน และปิ่น เก็จมณี แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ ทั้งนี้งานแถลงข่าว จี เอ็ม เอ็ม Music เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ Music การผนึกความร่วมมืออย่างเป็นทางการครั้งแรกของสองค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy และ อาร์ เอส ก็มีรายชื่อของเจ เจตริน ที่จะเข้าร่วมงานแถลงข่าวดังกล่าวนี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม มีรายงานว่าเจ เจตริน ปฏิเสธไม่เข้าร่วมงานแถลงข่าวดังกล่าวแล้ว ทำเอาหลายคนยิ่งจับตามองถึงกรณีที่ถูกโยงกับกระแสข่าวตอนนี้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันต่อไป